สวัสดีค่ะ พบกับ Acumatica 5 นาที by Shidea ในคลิปนี้พามารู้จักกับฟังก์ชันการจัดประเภทบัญชีแยกประเภทใหม่ หรือ Reclassify Transaction กันนะคะ ฟังก์ชันนี้เป็นการให้ระบบจัดประเภทบัญชีแยกประเภทใหม่ของรายการทางบัญชีให้อัตโนมัติ และเพื่อทำให้ได้รายการทางบัญชีที่ถูกต้องนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าจอของโปรแกรม Acumatica ERP กันแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะทำรายการ Reclassify Transaction ให้เราตรวจสอบรายการทางบัญชีก่อนนะคะ ขอยกตัวอย่างเป็นรายงาน Trial Balance Summary นะคะ จากนั้นให้เราตรวจสอบรายการรหัสบัญชีที่มีการบันทึกผิดนะคะ ขอยกรายการรหัสบัญชีค่าใช้จ่ายส่งเสริมการขายนะคะ จากนั้นเรากลับมาที่โมดูล Finance มาที่ Process และเมนู Reclassify Transaction นะคะ ให้เรากดโหลดนะคะ แล้วก็ระบุรหัสบัญชี ค่าใช้จ่าย ส่งเสริมการขาย และระบุ Sub Account นะคะ จากนั้นกดโหลดค่ะ ระบบจะกวาดรายการของรหัสบัญชีค่าใช้จ่ายส่งเสริมการขายให้นะคะ จากนั้นเราก็เลือกรายการที่ผิดค่ะ กด Replace ระบุข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะ Account เลือกรหัสบัญชีค่าใช้จ่ายส่งเสริมการขายที่เราจะต้องการเปลี่ยนนะคะ ระบุ Sub Account เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นในฝั่งของ Replace with ให้เราระบุข้อมูลที่เราจะต้องการเปลี่ยนให้เป็นบัญชีแยกประเภทใหม่นะคะ ขอเปลี่ยนเป็นรหัสบัญชีค่าส่งเสริมการขายคูปองนะคะ ระบุ Sub Account ค่ะ จากนั้นกด Replace นะคะ สังเกตว่ารหัสบัญชีของเรานะคะ ได้เปลี่ยนเป็นค่าส่งเสริมการขายคูปองแล้วนะคะ จากนั้นกด Process ค่ะ จากนั้นเราสามารถกลับมาตรวจสอบรายการได้ที่ Inquiry นะคะ Account Detail และค้นหารหัสบัญชีเดิมนะคะ จะเกิดรายการของเลขที่เอกสารที่เป็น Reclass Batch Number นะคะ เราสามารถคลิกเข้าไปตรวจสอบการบันทึกบัญชีได้นะคะ จะสังเกตได้ว่าระบบจะบันทึกกลับขาบัญชีของรหัสบัญชีค่าใช้จ่ายส่งเสริมการขายและค่าส่งเสริมการขายคูปองให้อัตโนมัตินะคะ เพียงเท่านี้รายการที่เราใช้ฟังก์ชัน Reclassify Transaction ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
คอมเมนต์และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา และกด Subscribe เพื่อติดตามข้อมูลดีๆใน EP ใหม่ๆได้เลยนะครับ